สวัสดีครับ ผมเบจิต้านะครับพบอีกแล้วคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยว่าเกมกับกล้ามนะครับแตกต่างกันยังไง ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเคยเล่นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แล้วใช่ไหมครับ มันจะสามารถสร้างตัวละครตามใจอยากได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น stat นะครับ Strength Int เอ จี ไอ นะครับอยากไปสายไหนไปได้เลยเลือกได้แม้กระทั่งเพศนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลือกหุ่นได้ปรับแต่งภายใน สอง นาทีนะครับซึ่งชีวิตจริงใช้เวลาค่อนข้างโคตรจะนานเลย นานในที่นี้ถ้าเพื่อนๆตั้งเป้าหมายว่ากูจะหุ่นดีแบบเจคัตเลอร์นะครับหรือโรนี่โคแมนเนี่ยแม่งนานของจริงครับอายุกล้ามเนื้อเนี่ยประมาณนะครับเกิน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีบวกนะครับเขาลงทุนไปกับกล้ามพวกนี้นะครับถ้าเรามาถึง สอง เดือนปุ๊บอยากหุ่นแบบนี้เลยนะครับโอ้โหกูแนะนำนะครับให้นอนแล้วก็หลับฝันดีนะครับแล้วจะได้หุ่นอย่างนั้นแน่นอนอ่ะกลับมาในชีวิตจริงนะเวลาเราเกิดมาเนี่ยนะครับชื่อเรายังตั้งไม่ได้นะครับตัวละครของเราเนี่ยแล้วก็เพศเลือกไม่ได้อีกแล้วก็ที่สำคัญ genetic ว่าเด่นส่วนไหนด้อยส่วนไหนอย่างผมเนี่ยไหล่นะครับน่ารักจัดเลยดูสภาพนะครับแต่หน้าแขนนะครับเสือกได้มาแบบเกทับหัวไหล่กูหมดเลยนะครับไม่มีใครเคยชมหัวไหล่กูสวยสักคนเลยนะครับชีวิตนี้สภาพเศร้าสัสๆคลิปทั่วไปนะครับที่ผมไปถ่ายออกกำลังกายทั่วไปเนี่ยถ้าผมไม่ได้พูดนะครับผมจะใส่แมสออกกำลังกายตลอดเลยนะครับทำไมถึงใส่แล้วออกกำลังกายได้นะครับดูสภาพนี่ genetic เทพ หายใจนะครับแม่งได้ข้างเดียวตลอดชีวิตนะครับสภาพผมแม่งคือใช้ออกซิเจนต่ำสุดๆนะครับดู genetic กูดักดานแค่ไหนจริงๆพอ genetic แย่เนี่ยหลายคนก็จะบอกว่ากูเกิดมา genetic ดมอะไรก็อ้วนชิบหายแล้วนะครับบางคนก็กินอะไรนะครับกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะครับคือมันมีบัญญัติง่ายๆเลยนะครับว่าแคลเรานะครับเกินหรือขาดถ้าเกินเนี่ยเดี๋ยวสาธิตให้ดูอ่ะมาแล้วนะครับแก้วใบนี้นะครับเปรียบเสมือนคุณนะครับผมเปรียบเทียบขอยกตัวอย่างคนทั่วไปนะครับที่ได้รับแคลอรี่ประมาณ สองพัน แคลต่อวันอันนี้ใครเคยดูคลิปเก่าๆผมน่าจะเคยเห็นผมสาธิตมาแล้วนะครับคือรับได้ สองพัน เราเทไป เทประมาณนี้ เราเทไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นอย่างนี้จะอ้วนไหมร้อยวันพันปีนะครับส่วนต่างสองร้อยเนี่ยก็จะทำให้เราลดน้ำหนักตัวเราแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับหิวจัดนะครับโอ้โหแดกชอบนะครับแซ่บสัสๆแล้วนะครับเนี่ยล้นอย่างนี้ เนี่ยล้นอย่างเงี้ยถ้าล้นอย่างนี้เนี่ยไอ้ที่ล้นลงมานะครับเนี่ยแม่งเละหมดแล้วนะครับ คืออย่างเงี้ยมันจะอ้วนนะครับมันจะเป็นแฟตอันนี้ก็วิธีแก้เราเนี่ยเกิดมานะครับมีฮอร์โมนความหิวอยู่นะถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีเลยนะผมเชื่อว่าคงไม่มีใครอยากกินจนตัวเองอ้วนจนเป็นโรคหัวใจตายหรอกครับมันก็อยากจะรักษาสุขภาพทุกคนใช่ไหมครับเราก็ลดปริมาณที่เรากินนะครับคือเนี่ยเรากินน้อยๆนะครับกินให้พอดีน้อยลงห้าสิบก็ยังดีนะครับตามสภาพเลยหรือไม่อีกอย่างก็ไปออกกำลังกายนะครับพอออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะลดลง เนี่ยสมมติออกไปหนึ่งชั่วโมงนะครับนี่อาจจะลดได้ประมาณ สองถึงสามร้อย นะครับก็น่ารักพอเป็นพิธีนะครับเห็นส่วนต่างตรงนี้ไหมสะสมร้อยวันนะครับเราก็ลดน้ำหนักได้ลงนั่นเองเสร็จทีนี้นะครับข้อที่สองเนี่ยถามว่าถ้าลดอย่างเดียวเลยนะครับมาถึงวิ่งอย่างเดียวเลย คือวิ่งจนแบบแคลอรี่นะครับต่ำสุดๆแล้วนะครับแบบนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับเราพยายามเอาแคลออกไปวันๆนะครับถ้าอยากจะ late game นะครับอยากจะแบบเป็น carry นะครับเหมือน อาร์ โอ วี เนี่ยไปตีป้อมนะครับคือแบบตีป้อมแม่งระเบิดแรงสัสๆเลยนะครับคือท้ายเกมเนี่ยเราเก่งนะครับเราก็ต้องสร้างกล้ามเนื้อนะครับพอเราสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยแก้วของเรานะครับนี่มันจะใหญ่ขึ้นนะครับมันอย่างผมเนี่ยกินไม่ได้เหมือนคนปกตินะครับอาจจะกินได้ สองพันห้าร้อย นะครับโบนัสมา ห้าร้อย โดยที่นั่งเล่นเกมอยู่บ้านนะครับไม่ต้องทำหาอะไรเลยมันก็ลดไปเองของมันนะครับถ้าเรากินไม่ถึงนั่นเองคราวนี้พอเข้าเรื่องออกกำลังกายเลยใช่ไหมครับมันก็จะมีสายต่างๆอีกเหมือนอาชีพในเกมเลยครับเป็นสาย เอ จี ไอ นะครับเป็นสายวิ่งบ้างเป็นสาย strength บ้างนะครับยกหนักบ้างซ้อมมวยซ้อมบาสร้อยแปดประการเลยเพื่อนๆเนี่ยเลือกข้อดีของแต่ละสายสายนั้นมานะครับอย่าง weight training เนี่ยตรงจุดนะครับสร้างกล้ามเนื้อพัฒนากล้ามเนื้อปรับแรงต้านเสียบเหล็กปุ๊บปุ๊บปั๊บเสร็จนะครับเราย้ำส่วนนั้นได้เลยส่วน calisthenics เนี่ยโหนบาร์นะครับบางทีแม่งทะเลาะกันไงโหนบาร์แม่งดีกว่าเล่นกล้ามเยอะเลยนะครับ weight training แม่งปัญญาอ่อนต้องใช้อุปกรณ์ต้องเข้ายิมดูกูนี่โหนบาร์ที่บ้านนะครับโหนแม่งไปนะครับไหล่แม่งสะเดาสัตว์เลยนะครับตามสภาพเลยคือมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับอย่าง weight training เนี่ยถ้าเราพึ่งใน weight training อย่างเดียวเลยบางทีมุมระยะที่เราดึงข้อนะครับแบบ calisthenics เนี่ยพวกลิงเนี่ยแม่งดึงนะครับมุมมันนะครับเคลื่อนไหวนะครับยืดได้สุดกว่าเรานะครับแล้วก็ core body ก็แข็งแรงกว่าเราแล้วก็โชว์สาวได้ด้วยนะครับ weight training แม่งหักนะครับแม่งขึ้นไปโหนท่าเหี้ยอะไรสักอย่างนะครับก็ยกเว้นบางสายนะครับที่มันดูต้มตุ๋นจริงๆเนี่ยเพื่อนๆนะครับใช้โปรแกรมแบบนี้ไปประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับมันจะตอบเพื่อนๆเองเลยนะครับว่าเพื่อนๆพัฒนาไปในทิศทางไหนนะครับก็คือน่าจะลงใต้นะครับไม่ได้ขึ้นเหนือแน่นอนคนละทิศเลยสัตว์แล้วก็มาเข้าข้อสามนะครับเพื่อนๆน่าจะรู้เป้าหมายเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เก็บเลเวลเลยใช่ไหมครับฟาร์มแม่งเต็มที่เลยกูวันแรกอัดไปเลยครับเก้าชั่วโมงแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงนะครับเก็บเลเวลแม่ง up strength กูหุ่นดีแน่มีกล้ามแน่นอนนะครับตามสภาพเลยพังนะครับชิบหายไปวอดหมดถ้าคุณเล่นฟิตเนสหรือออกกำลังกายเนี่ยในระยะเวลาแม่งโคตรนานนะครับมันไม่เหมือนเกมนะครับเราตีตีตีเก็บเลเวลใช่ไหม level up เรื่อยๆเนี่ยกล้ามเนื้อนะครับมันจะมีเกจ recovery ของมันนะครับเหมือน mana เราครับ mana แม่งหมดแล้วมันยังไปบวกอีกนะครับก็จะชิบหายไปวอดนะครับมันก็จะไม่พัฒนาขึ้นแล้วยังจะบาดเจ็บดักดานเข้าไปอีกนะครับคือการออกกำลังกายที่ดีเนี่ยมันจะคล้ายๆ Diary Quest ครับเหมือนมี quest ประจำวันมาให้เราทำนะครับนี่ทำเสร็จแล้วนะครับมันจะไปไหนก็ไปนะครับไปนอนไปกินนะครับถ้ากินนอนดีก็ได้ผลดีนะครับถ้ากินแบบแรคคูนนะครับกินในขยะเนี่ยมันก็จะได้หุ่นตามแรคคูนนะครับสภาพ
Espérate, espérate, güey. ¡Oh!
อันนี้พูดจากประสบการณ์ส่วนตัวผมเองนะครับออกกำลังกายนะครับสองรอบเช้าเย็นนะครับตอนนั้นว่างจัดออกวันเนี้ยรอบเช้าเนี่ยสองชั่วโมงรอบเย็นสามชั่วโมงนะครับน้ำหนักนะครับเท่าเดิม performance ที่ยกได้ต่ำลงเห็นไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าเรายกได้ต่ำลงเนี่ย performance เนี่ยน้ำหนักที่เราเคยยกได้แสดงว่ากล้ามเนื้อเรานะครับรูดไปเรียบร้อยนะครับหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับออกเยอะเกินนะครับกินต่ำด้วยตามสภาพเลยนะครับ น้ำเนี่ยเหมือนต่ำกว่าแก้วมากๆเลยแล้วออกหนักอีกนะครับโหสู้ ไปแบบนี้เลยนะครับหุ่นมึงก็จะตามไปเลย เพราะฉะนั้นนะครับทำให้เป็น Daily Quest ประจำวัน อย่าทำหักโหมนะครับ เดี๋ยวจะหัก ข้อสี่เนี่ย Object หรือ Reward นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจหรือรางวัลนะครับในเกมเนี่ยเวลาเรารับ Quest เอ็น พี ซี มาเนี่ยเขาก็จะบอกใช่ไหมว่าเราต้องไปคุยกับคนนี้นะครับ เราจะได้ skill นี้มาเพื่อที่จะไปปราบจอมมารนู่นนี่นะครับแม่งปัญญาอ่อนสัตว์เลยกูก็ยังเล่นอยู่นะครับทุกวันนี้ คือในชีวิตจริงเนี่ยเวลาเราคิดจะออกกำลังกายใช่ไหมครับไปถามใครก็ออกกำลังกายครับออกเลย คือคำตอบที่เราได้เนี่ยกว้างจัดเลยนะครับออกกำลังกายออกยังไงวะเฮียมุมไหนวะออกท่านู่นท่านี่ครับแม่งแบบ blank เลยนะครับไม่รู้ว่าเดินไปทางไหนนะครับไม่มี quest guideline บอกทางเราให้เดินไปทางนั้นทางนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็เรื่อง reward ใช่ไหมเรื่องรางวัลความสำเร็จนะครับที่เราจะได้มาจากภารกิจเรานั่นเองในชีวิตจริงเนี่ยเพื่อนๆเล่นไปนะครับยก bench press ได้เก้าสิบวันดีคืนดียกได้ขึ้นมาร้อยหนึ่งนะครับก็ไม่มีใครมามอบเหรียญกล้าหาญให้หรือยศถาบรรดาศักดิ์หรือเงินอะไรให้นะครับตามสภาพเลยมันไม่มี reward เหมือนในเกมในเกมเนี่ยพอยิงหัวใครแตกนะครับแม่งขึ้นยศขึ้น reward มานะครับหรือว่าเปลี่ยน rank นะครับ up rank เนี่ย
ก็แตกตัวหนึ่ง
เออยัดหนีเคเบิลเคเบิล เออพ่อมึงตายเลยสัตว์
เออ
เพราะว่าร่างกายแล้วนะครับเอนดาโฟมีนหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันหลั่งออกมานะครับทำให้เรามีความสุขทำให้เราอยากเล่นเข้าไปอีกนะครับแต่กล้ามเนี่ยบางทีเล่นไปนะครับเฮียกูได้อะไรมาเนี่ยต้องถามตัวเองนะครับกูยังถามตัวเองทุกวันนี้เราไปฟิตเนสเนี่ยกูมาทรมานตัวเองทำไมเฮียอะไรเนี่ยจริงๆ reward แล้วเนี่ยมันจะมาในรูปแบบมองไม่ค่อยเห็นนะครับก็คืออาจจะได้แฟนที่ดีก็ได้นะครับถ้าเรามีรูปร่างที่ดีหรือการงานที่ดีนะครับเพราะบุคลิกภาพที่ดี หรืออาจจะเป็น personal trainer ไปเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่มีอย่างที่กล่าวมาสามอย่างเนี่ยเพื่อนๆนะครับก็ให้รางวัลกับตัวเองได้อย่างผมเนี่ยถ้าวิ่งได้รอบเนี่ยในห้ากิโลเมตรเนี่ยผมจบได้ยี่สิบห้านาทีนะครับก็จะซื้อรองเท้าใหม่แต่ทุกวันนี้นะครับใส่รองเท้านะครับแม่งจนจะระเหิดแล้วนะครับมาแล้วก็กล่าวถึง newbie gain แล้วมันคืออะไรนะมันเหมือน อี เอ็กซ์ พี คูณสองเหมือนตอนเซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดนะครับจัดกิจกรรมเราเล่นเนี่ย สามสี่ เดือนห้าเดือนแรกเนี่ยเพื่อนๆนะครับจะมีไกลโคเจนเข้าไปในกล้ามเนื้อนะครับเหมือนเซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดนั่นเองเวลาเพื่อนๆเล่นกล้ามนะครับ อี เอ็กซ์ พี มันจะคูณสองนะครับไกลโคเจนมันจะเข้าไปในกล้ามเนื้อเพื่อนๆนั่นเองแล้วก็พัฒนาได้ค่อนข้างจะไวเลยนะครับทั้งแรงทั้งรูปร่างนะครับใส่เสื้อเนี่ยหล่อเท่ทุกคนนะครับถอดมานะครับหมาไม่แดกเหมือนเดิมตามสภาพเลยคือเดินไปไหนมาไหนเนี่ยดูดีแล้วนะครับถ้าใส่เสื้อผ้าแต่ถ้าถอดออกมาจะมีซิกแพคชัดตัดเลยเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องมี body fat ที่ค่อนข้างต่ำก่อนนะครับซึ่งถ้าคนมีร่างกายนะครับมี stat ที่ดีอยู่แล้วมี body fat ที่ค่อนข้างต่ำอยู่แล้วมันก็จะหุ่นดีได้เลยใน สี่ห้า เดือนนะครับถ้าไปถูกทางนะถ้าผิดทางก็จะอีกเรื่องหนึ่ง สี่ห้า เดือนนี่อาจจะถอยหลังก็มีนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่อง skill skill เนี่ยหลายๆคนอาจจะงงนะครับว่ามันคืออะไรมันเป็นทักษะของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆอาจจะไปเล่นยิมเนี่ยเล่นตามมีตามเกิดเลยถามว่ามีกล้ามได้ไหม ก็มีได้นะครับ แต่ว่าพัฒนาค่อนข้างช้า ถ้าอยากจะ save เวลาตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยพยายามนะครับ แบ่งตอนเวลากินข้าวเนี่ยนั่งดูคลิปหรืออะไรก็ได้นะครับ ยิ่งถ้าเพื่อนๆได้ภาษาอังกฤษเนี่ยดูคลิปเกี่ยวกับออกกำลังกายทั่วไปเนี่ยชื่อ Bio Lazy ป่าวะนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนี่นะครับ ว่ามารู้อีกทีว่าการที่เราเคี้ยวอาหารค่อนข้างละเอียดเนี่ยจะเพิ่มพื้นผิวในการดูดซึมนะครับทำให้ง่ายต่อการดูดซึมมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่พื้นฐานเด็กม หก นะครับผมบางทียังไปนั่งหาดูเลยครับ ก็จะเป็นผลดีกับตัวเรานะครับ บางทีเราเก็บเลเวลนะครับได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยร้อยสิบนะครับเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยที่ไม่มี skill อาจจะได้ร้อยหนึ่งเปรียบเทียบกัน สิบ วันนะครับ เราก็โบนัสขึ้นมาเห็นไหมร้อยหนึ่งแล้วนะครับ ได้มาวันหนึ่งฟรีๆนะครับ นี่คือข้อแตกต่าง ยิ่งถ้าแข่งกันร้อยวันก็จะเห็นภาพมากขึ้นนั่นเอง ถ้าพันวันนั่นแหละครับ คือคำตอบเลย แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ เพื่อนๆนะไม่ต้องทำทุกข้อที่ผมบอกมาก็ได้ เพียงแค่มีความสม่ำเสมอกับมันนะครับ ไม่ว่าใครจะเริ่มที่จะออกกำลังกายนะครับ ลองดูไม่เสียหายแน่นอน คุณมี Newbie Gain เนี่ยมันพอใจกับตัวคุณแน่นอนนะครับ ใส่เสื้อผ้าเนี่ยดูหล่อเท่เปลี่ยนรูปร่างเพื่อนทักแน่นอนสำหรับใครนะครับที่ห่างหายไป สองสาม เดือนไปลาพักร้อนอะไรก็ตามแล้วแต่นะครับ กลับมานะครับมันมี Muscle Memory ก็ขอให้กลับมาได้โดยสวัสดิภาพ แล้วก็ถ้าใครนะครับยังไม่พร้อมที่จะออกกำลังกายนะครับ คลิปนี้ก็ไม่อยากทำให้คุณรู้สึกผิดนะครับที่ไม่ออกกำลังกาย บางทีนะครับผมก็หายไปเองเหมือนกันนะครับ สามสี่ เดือนเนี่ยเล่นแต่เกมนะครับติดแต่เกมนะครับเมื่อก่อนที่เล่นใหม่ๆ มันก็กลับมาได้เสมอนะครับ พร้อมที่จะกลับมาเสมอ วงการนี้ไม่มีคำว่าสายแน่นอน แล้วเจอกันคลิปหน้าผมเบจิต้าโชคดีไม่มีหนี้ สวัสดีครับ